เอาเลย
ครับครับสวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาช่อง Ford by โอ บิ้วๆอีกแล้วนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับน้องโอนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอหน่อยนะครับผม วันนี้โอมาเจ้าตัวนี้เลยนะครับ DBL XLS นะครับสีขาวนะหล่อๆเลยนะแต่งแบบมินิมอลเนาะราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับตอนนี้ดาวน์ 25%นะครับดอกเบี้ย0%ไปเลยนะครับ4 ปีหรือ 5 ปีนะหรือจะดาวน์ 20 ก็ได้มาบอกโอโอจัดให้เนาะแล้วก็โปรพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดซื้อสดเดี๋ยวโอจัดส่วนลดพิเศษหน่วงให้เลยนะครับสีขาวมีอยู่พร้อมส่งมอบหนึ่งคันนะครับต้องรีบมาจับจองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันมีดียังไงนะครับ ครับผมเดี๋ยวโอขอย้ายมาไล่ด้านหน้าก่อนนะครับเจ้า DBL XLS นะครับ โปรดีมากนะครับมีพร้อมส่งมอบหนึ่งคันนะครับต้องรีบมาจับจองนะครับผม กระจังหน้านะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าของ FORD นะครับมีไฟสิว3จุดสีขาวนะครับ ในส่วนของสีนี่ลูกค้าเลือกได้นะครับ ว่าอยากได้สีอะไรนะครับผม ตอนนี้รถแรงๆเหลือๆนะครับผมคันนี้ นี่ครับแล้วมากับไฟ C Cam นะครับ ตัวจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ Multi Reflector นะครับ สวยงามครับคุณลูกค้าเปิดไฟเปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะ เห็นอย่างนี้นะครับผม ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับไฟตัดหมอกหล่อๆหรูๆเลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของล้อเดิมๆโรงงานนะครับ เจ้า DBL เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าติดตามช่องน้องโอนะจะเจอคันหนึ่งที่แต่งหล่อมากนะครับอยากได้แม็กอย่างนั้นบอกโอได้ ถ้าเกิดเน้นใช้งานก็เดิมๆก็ได้ครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้จะมากับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ พร้อมมาขนาดยางนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้ากว้างของยางอยู่ที่ 255 นะครับทับ 70 R17 นะครับ อันนี้คือเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ให้ยางอย่างดีเลยนะครับเป็นของ Bridgestone นะ ถามว่าลูกค้าบางทีชอบถามครับว่าเฮ้ยรหัสยางมันคืออะไรนะครับน้องโอไปเร็วๆเนาะ อย่าง 255นี่คือความกว้างของหน้ายางนะครับ ส่วน 7ส่วนอะไรนะทับ 70 เนี่ยคือความหนาของตรงนี้ครับนี่ นะครับคือทับ 70 R17 ก็คือขอบ 17 นะครับ อันนี้คือดูแลง่ายๆได้เลยนะครับ รถใหม่เอี่ยมเลยทีเดียวนะครับคันนี้ โอ้โห ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ 170 แรงม้านะครับที่ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับถือว่าแรงๆเหลือๆครับ แรงบิดถึง 405 นิวตันเมตรนะครับ อยู่ที่ 1,750 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีนะครับ ในส่วนของบันไดข้างนะครับ ออกแบบมาเรียบหรูดูมีสไตล์บ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Ford นะครับ XLS เนาะ นี่เลยครับ สีดำมันจะตัดกับสีขาวของเรานะครับ Arctic White นะฮะ มันจะมีการลื่นและออกแบบพิเศษเป็นร่องๆให้นะครับ สามารถดูได้ง่ายมากเลยนะครับผม เอกลักษณ์ของ Ford เพิ่มเติมนะครับ นี่ฮะฝาถังน้ำมันเหมือนเดิมครับคุณลูกค้า ปลดล็อกรถปุ๊บเปิดได้เลยครับ ง่ายดายครับผม ดูง่ายมากคิ้วกันศาสตร์จัดให้เรียบร้อยนะฮะ นี่เลยครับ เดี๋ยวเผื่อใกล้ๆหน้าร้อนหน้าฝนเนาะใช้ได้ทุกหน้าครับหน้าร้อนก็แง้มกระจกไว้นิดนึงก็ได้ครับให้อากาศมันถ่ายเทนิดนึงนะครับเราจอดเอาไว้ ในส่วนของตัวนี้ครับ จะมีการเจาะนะเพื่ออนาคตเราจะแต่ง roll bar เพิ่มนะครับเหมือนที่โอเกริ่นไปเนาะ รถแต่งหล่อๆเนี่ยบางทีถ้าเกิดจะไม่มีตรงนี้เนี่ยต้องเจาะตัวถังนะแต่อันนี้ไม่ต้องเจาะแล้วครับ ทางฟอร์ดเขาเจาะมาให้เรียบร้อยนะครับผม ครับบันไดท้ายนะครับ อันนี้ไม่พูดไม่ได้ครับ โอบอกได้เลยนะครับว่าแบรนด์ฟอร์ดมีมาให้นะฮะ เวลาจะขึ้นขนสัมภาระจะง่ายดายมากนะครับ ไม่มีตัวนี้ก็ขึ้นค่อนข้างยากนะครับ ต้องปีนจากบันไดด้านท้ายเนาะ ไฟด้านท้ายครับผม ถือว่าสวยงามมากครับ สว่างชัดเจนแจ่มแจ้วครับผมอันนี้โอเค โอ้โหกันชนหลังจะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับ ข้อดีของเขานะครับ ก็คือมันจะกลืนกับสีตัวรถเลยนะครับ มีไฟ LED ด้านหลังตรงนี้ให้ด้วย พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ อันนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะครับ มาดูด้านข้างตรงนี้นิดนึงครับ นี่คือเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ติดฟิล์มเนาะลูกค้าเคสนี้ ไปอัปเกรดฟิล์มข้างนอกเองใช่ไหมครับพี่ยาน
ถูกต้องครับ
แค่ยืมลูกค้า ยืมรถลูกค้ารุ่นพี่มารีวิวสักหน่อยนะฮะช่วงนี้ ลูกค้ารีบทักมานะเนี่ยอยากจบจองแล้วครับเนี่ย <laughs> ถ่ายรถตัวเองบ้างแล้ว โอเคอย่ามาดูภายในนิดนึงครับ นี่ครับโอพามาดูในโซนของตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ สวยหล่อครับโอบอกได้เลยครับ ใช้รุ่นนี้ทั้งทีนี่เปลี่ยนเบาะหนังก็จัดให้ได้หมดครับผม ถือว่าหล่อหรูเลยนะครับ ไฟเป็นไฟ LED นะ มีระบบสั่งงานด้วยเสียงให้เรียบร้อยนะครับผม ภายในเรียบหรูครับผมบอกได้เลย โปรโมชั่นนะครับโอย้ำอีกนิดนึงนะโอ้โห เจ้าตัว Ford ตัว DBL XLS นะครับ ดาวน์ 25%นะครับ ดอกเบี้ย0%ไปเลยนะครับ 4-5 ปีนะ หรือว่าจะดาวน์ 20 ก็ได้อะเราคุยกันได้ครับ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์บอกได้หมดนะครับ โอเค จัดเด็ดๆดวงๆให้แน่นอนครับสำหรับลูกค้าแฟนคลับของ FC ช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับผม ครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า DBL XLS นะครับ สนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับ สแกน QR Code โอได้นะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 0969675411 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคลิปหน้าโอมารีวิวเจ้าตัวไหนนะครับผมครับ สวัสดีครับ